เราถีบตัวเอง สู้ๆลูกเอิ่มเอิ่มเลยเอิ่มก็ไปแบบเนิบๆเฉยๆเนิบๆน้ำนาบ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ถือว่า surf surf สัปดาห์ที่แล้วนี่มีน้ำสาดอะขอบอก สัปดาห์นี้ไม่มี
อยากโดนน้ำสาดเหมือนกันเนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
ร้อนเหลือเกิน
อย่าจับตูดเพื่อนเขาอย่าแกล้งเพื่อนนะเมื่อกี้มีแกล้งเพื่อนนะเมื่อกี้มีใจเย็น
โอ้คน ฟอร์มครับแกล้งแกล้งคนนอกครับ
เอ้ยหลอนเกิน อ๋อทำเสียงทำเสียง
แกล้งแกล้งคนข้างนอก
อย่าอย่าอย่าถีบเมื่อกี้มีถีบเต็มหน้าเพื่อนเลยลูกดินอ่ะ เออ
ไอ้มอน
เอง
มันเปียกอยู่ดี
เปียกอยู่ดี
ถกไว้เองก็เปียก
ครูผอมอ่ะครูว่าครูไปได้แน่เลยโทษนะคะ ได้อยู่ โอเค
ไม่ได้
สู้ๆค่ะ
โอ้ย
จัดประเดชอย่าถีบหน้าเพื่อนนะลูก
ไม่รอด เฮ้ยดักได้เจมส์ได้เจมส์ได้
สู้ๆ
โอ้
หล่อมาก
ไอ้เหี้ยเต็มปาก
ดูดีดูดีเดินเลยเดินเลยเลยแล้วก็เลี้ยวกลับมาลูกเออ แจ๋วแจ๋วเห็นป่ะ อร่อยเลย
โอ้ย
perfect สู้ๆค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย สู้ๆลูก โอเค ไป กินโครน แจ๋วมากลูก เราที่สามารถทรงพุงเอาไว้ไม่ให้พุงเปียกได้ แจ๋วแจ๋วถือว่าเลอะน้อยมาก ใช่ โก่งโก่งพุงไว้ โก่งพุงเอาไว้ได้ ดีแล้วดีแล้วเดินออกเลยลูกเดินออกเลย สู้ๆ
ต้นหน้ากู
แจ๋ว เซ็กซี่สุดๆ ดู ดูการนุ่ง <laughs> เซ็กซี่มาก
กาดจะไม่เปียกนะ
ๆ จัดไป